อ๋อนี่โดดเร็วไปเหรอเนี่ย <laughs> ก็ ห้องบอทหรือเปล่า ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Goldentermgame บริการเติมเกมราคาถูกปรับราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิม เติมเกม PUBG Mobile ราคาถูกสุดเติมเข้าไวสามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกและไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Goldentermgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ลงไหน โอเคมีคนอยู่ โอเคตีเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเล่นเป็นไอ้ ลูกม่วงนี่ก่อน ไม่มีลูกโป่งเหรอ ยังไม่ได้ M4 ด้วยเดี๋ยวไปซื้อ M4 ห้องนี้น่าจะเป็นห้องบอทเยอะแหละแต่ว่า คนก็น่าจะเยอะเหมือนกัน เอ้า โอเค น่าจะบอทมั้ง ดูก่อน <laughs> ไม่แน่ใจอะ โอเคฮะบอท นั่นไงชื่อ เรียบร้อย เดี๋ยวรีบไปหาคนดีกว่าฮะ ไปซื้อ M4 ก่อน M4 M4 แล้วก็อะไรนะกระสุนโอเค นี่ไง เจอแล้วฮะ เอ้าทำไมมันเด้ง โอ้ยไฟไม่โดนเหรอ เลยไปนิดนึง วิ่งหลบระเบิด อุ้ย หอ กำบินมาละ ทันอยู่ทันอยู่ <laughs> 2 เม็ดก็ไม่น่าจะตายเหมือนเดิมละ สวยครับ ไปเก็บหมวกก่อน <laughs> ตัวนี้น่าจะหมวก3ของเล่นหมวกผมแบบแตกไปเลยอ่ะ นี่ไง หมัดมา อ๋อ เราจะเก็บอะไรนะอ๋อ เอ้า คนนี่หว่า ดีนะผมสโมกเก็บของ <laughs> ปกติผมไม่สโมกนะ ใช้ลูกโป่งดีกว่าฮะ ชุบตัวเองอ่ะ ไม่ดีไม่ดี กลับดีกว่า กรรม ไหนครับอ๋อที่เดิม อ๋อเดี๋ยวนะ มีชุบตัวเองอีกแล้ว เห็นเขานั่งเก็บของอยู่ ขอละกัน ตอนสุดท้าย บอทหรือเปล่า วิ่งแบบนี้ บอทแหละ เรียบร้อย ห้องบอทที่มีคนนิดหน่อย